กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวินดี้ผมเฟิร์สนะครับวันนี้ผมนะทุกคนนะเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Trombone Champ นะผมนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมเห็นใน TikTok เขาเล่นกันไงก็แบบอยากลองเล่นบ้างแล้วแบบไปซื้อแล้วก็โหลดมาเล่นดูนะฮะมาเดี๋ยวเรามากดเพลงกันก่อนละกันอันนี้คือเพิ่งเข้าเกมมาใหม่ๆเลยนะทุกคนนะมาเดี๋ยวผมเรามาเล่นเพลงเลยแล้วกัน หน้าแรกที่เข้ามาให้มีเลือกตัวละครใช่ป่ะอันนี้ก็แบบมีแบบหนึ่ง ผู้มีผู้หญิงด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้คือผู้หญิงเหรอ อันนี้คือผู้ชาย เราจะเป็นพระใหญ่หัวทองแล้วกันนะนี่ ตัวนี้ ไป โอเคแล้วกัน ต่อไป โอ้โห choose a track ก็คือเลือกเพลงเหรอ อันนี้น่าเป็นเลือกเพลงนะทุกคน มาเดี๋ยวเรา warm up เลยแล้วกัน กด play ไป โอเค เข้ามาแล้วเขาก็จะสอนวิธีการเล่นนะครับทุกคน ก็คือ เราสามารถเลื่อนเมาส์ขึ้นลงได้ก็เป็นอย่างนี้นะ ต่อไปเนี่ยก็คือเราสามารถ คลิกบนเมาส์หรือจะคลิกบนคีย์บอร์ดก็ได้นะหรือกดแบบบนคีย์บอร์ดก็ได้ นี่นะโอเค ต่อไปเราเล่นได้ยอดเยี่ยมก็จะขึ้นแบบมุมนี้ให้เป็นแชมป์อย่างนี้ผมทุกคนนะ ต่อไป ถ้าเส้นนี้ก็คือเหมือนแบบ เราแบบเป่าจนลมจะหมดแล้วนะ เนี่ยเป่าจนแบบลมจะหมดปอดแล้วมันก็เลยแบบไปขึ้นอย่างนี้ให้ มาทุกคนเดี๋ยวเรามากดสตาร์ทกันเลยแล้วกันไปกันเลย มาดูกันว่าเพลงแรกของเราจะรอดหรือเปล่า อันนี้เหมือนจะเป็นอาการ warm ก่อนปะถ้าจะไม่ผิด นี่คืออะไรอ่ะฮะ อ๋อ โอเคได้อยู่ เราต้องระวังไอ้เส้นๆนี้ด้วยนะห้ามให้มันแบบมันเยอะเกินไปเดี๋ยวลมจะหมดนะ โอเคได้อยู่มา จะ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ขึ้นแล้วฮะ เห็นข้างบนไหมทุกคนเห็นซ้ายบนป่ะเห็นไหม นี่แหละถ้าเราเล่นดีเป็นอย่างนี้ เออ คำนึง เมาส์จะตกแผ่นรองเมาส์ ยากอยู่นะไม่เล่นไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> เหี้ย มาดู point ในตาแรกของเราเป็นยังไง โอ้ได้ S เลยเหรอ อ๋อทุกคนปลดล็อกรางวัลเลยวะ มา point ของเราตาแรกมาเรา700,000แล้วนะทำเป็นเล่นไป อะไร select track ต่อไปอะไร ผมว่าเหมือนจะเสร็จแล้วนะอุ้ยนี่ไงทุกคน มีเพลงให้เลือกด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองเลื่อนหาเพลงแป๊บนึงว่ามีอะไรน่าเล่นบ้าง ข้างบนนี้เหมือนจะมีแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นโหมดด้วยปะอันนี้แบบ difficult difficult คือแบบยาก M part vertical นี่คืออะไร vertical ก็คือตามตัวอักษรโอเค อันนี้ก็คือ song range นะผมทุกคนนะก็คือแบบ เหมือนจะเป็นขอบเขตของเพลงปะเท่าที่เข้าใจ น่าจะใช่นะ เพลงดีวะ มาเพลงนี้กันชื่อนี้ มันชื่อเพลงเลยเนี่ยเอาลางซิง ซิง ไม่รู้เพลงอะไรเห็นชื่อเพลงมันติดตาเลยเอาหน่อยแล้วกัน อุ้ยจุดพลุ อุ้ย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  อุ้ย อ๋อ <laughs> ตึงตึงตึง <laughs> คือยากอยู่นะ อึ๊บ เออ <laughs> ได้อยู่มั้ง มันยังไม่ยากเท่าไหร่ ดูชิปล่ะ เฮ้ย ไม่ทำไมเพลงมาดูโจ๊กยัง ตื้อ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  ตื้อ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  เพลงนี้ยากอยู่นะยากมากเลยแหละ ยากจัดเลย ตื้อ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 ยังไม่จบอีกเหรอ ริกิเต้วะน่า อู้1 ล้านเลยเหรอ โอ้ดิอีกนิดเดียวผมจะได้เอแล้วทุกคนเห็นปะ เฮ้ยเกมนี้ทำไปเล่นนะน่าต้องลองเล่นอ่ะ ผมบอกเลยทุกคนต้องลองเล่น มีของบีโธเฟนด้วยนะฮะ เพลงนี้แล้วกันบีโธเฟนฟิปนะฮะทุกคน โอเคเพลงนี้มันยากกี่ดาวเนี่ย ยากในระดับ7 ดาวเลยนะทุกคนนะ โอ้โหน่าจะยากพอสมควร โอเคเรามาเล่นดูแล้วกัน นะฮะไปกันเลย ป๊อป มา อะไร <laughs> เหี้ยอะ โคตรเหี้ยเลย เออ <laughs> กูโหยากจริง อึ๊บ อึ๊บอึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหจะสุดแผ่นรางวัลอะ โอ้โหเชี่ยโคตรยาก จึ๊บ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  โอ้โห เฮ้ยเราได้เท่าไหร่ บี โอ้โห นิวล็อกมาแล้วทุกคน <laughs> ผมซอยยิกเลยเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ยผมจะเลือกเพลงที่ผมคุ้นชื่อหน่อยละกัน ผมหาก่อนผมมีคุ้นอะไรบ้าง นี่ไงบูรูดานูบนะทุกคน ผมเคยเหมือนเคยฟังอยู่ นะเดี๋ยวจะมาลองเล่นกัน ไปกันเลยกัน มาเกมนี้คือเราต้องเน้นฟังเสียงนะ <laughs> ไม่ตรงคีย์เลย ผมเปลี่ยนปุ่มเลยเล่นเสียงดังขึ้นไปเออเนี่ย ตืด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  ตืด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  โอ้โห <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยปึ๊บจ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 ึ๊บ <laughs> ตืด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  โอเค โอ้ย มันจะหลุดแผ่นออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้ จื้อจบยัง โอเค โอ้โหเฮ้ยเอเอเอออ้าว 1,200,000 แต้มยังไม่ถึง B เลยทุกคนคิดดู โอเคนะทุกคนนะก็สำหรับเกมนี้ผมนะทุกคนนะ ก็พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะก็ใครที่อยากลองเล่นก็ไปโหลดได้ใน Steam นะครับผมชื่อเกมว่า Trombone Champ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมแล้วก็นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกระดิ่งให้ผมด้วยผมแล้วก็นะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย